ท่านผู้ชมครับ ในช่วงระยะเวลา สามถึงหก เดือนแรกเนี่ยต้องบอกว่าทั้งคุณอ้อยแล้วก็สามีนะครับ ทุ่มเทในการทำธุรกิจกิฟฟารีนอย่างจริงจังนะครับ
ค่ะ
ในเวลาไม่ถึง สอง ปีเนี่ยขึ้นมาสู่ตำแหน่ง Exclusive Paradise เนี่ยคงต้องมีเคล็ดลับในการทำงานนะครับ ที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ
ค่ะ
พอจะสรุปให้เราแล้วก็ท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่ทางบ้านได้ฟังได้ไหมครับว่าในที่สุดแล้วคนจะประสบความสำเร็จหลายคนบอกว่าโอ้ต้องนานต้องใช้เวลาหลายปี แต่นี่ไม่ถึง สอง ปีเป็น Exclusive Paradise เนี่ยเคล็ดลับในการทำงานของเราคืออะไรครับ
ค่ะ เคล็ดลับจริงๆแล้วไม่มีอะไรนะคะ ก็คืออย่างที่บอกว่าทำนะคะ ทำแบบไม่ต้องคิดมากนะคะแล้วก็สิ่งที่ให้กับทีมงานตลอดเวลาคือให้ใจค่ะนะคะทุ่มเทเต็มที่เคียงบ่าเคียงไหล่นะคะเมื่อเขามีปัญหาหรือเวลาบางครั้งเวลาเขามีทุกข์มีสุขเราก็จะอยู่กับเขาตลอดเวลานะคะ
ครับ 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 ครับ
การทำงานไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่านะคะ ย่อมมีปัญหาเสมอนะคะ
ครับ
สิ่งที่ทีมงานอยากได้จากเราก็คือกำลังใจ
ครับ
นะคะ แล้วเราคอยแก้ไขนะคะ ข้อโต้แย้งสถานการณ์ต่างๆ เมื่อเขามีปัญหาให้เขาผ่านไปอย่างราบรื่นน่ะนะคะ
ครับ
ทีนี้สิ่งหนึ่งนะคะที่นอกจากทุ่มเทแล้วนะคะ นอกจากกำลังใจแล้วนะคะ ตัวอย่างค่ะ เราต้องทำเป็นตัวอย่างให้กับเขาก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำยอดทีมกลาง
อืม ครับ ครับ
นะคะ สะสมแต้ม
ครับ
การท่องเที่ยวนะคะ ก็จะทำเป็นตัวอย่างให้กับทีมงานได้เห็น เป็นการบอกด้วยการกระทำอะค่ะอาจารย์นะคะ
ครับ
จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
นั่นแหละครับ ถือว่าเป็นเคล็ดลับที่ธรรมชาติมากๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลยแต่เราต้องทำจริง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอ
ค่ะ
แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มาถึงวันนี้แล้วเป็นยังไงฮะ การตัดสินใจจากร้านอาหารที่ขอเพื่อนสมัครในวันนั้นเนี่ย
ค่ะ
วันนี้กิฟฟารีนได้มอบสิ่งดีๆอะไรให้กับครอบครัวของคุณอ้อยบ้างครับ
ต้องย้อนกลับไปนะคะว่าต้องขอบคุณเพื่อนที่มีแคตตาล็อกให้เราดูนะคะทำให้เราได้เจอกิฟฟารีน
ครับ
เพราะว่าณตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปหากิฟฟารีนจากที่ไหนนะคะ
ครับ
ถ้าวันนั้นไม่ไม่ทำธุรกิจกิฟฟารีน วันเวลาผ่านไปวันนี้มามองเห็นเพื่อนรุ่นเดียวกันนะคะที่เขาประสบความสำเร็จ
ครับ
มีรถคันใหม่ขับ
ครับ
มีบ้านหลังโตๆอยู่
ครับ
นะคะ มีอิสรภาพ
ครับ
ไม่ต้องมาเอาตัวเองยึดติดกับเวลาทำงานประจำนะคะ
ครับ
สิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่ชอบมากเลยนะคะ
ครับ
นี่คือความสิ่งที่ได้นะคะ เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะคะที่ที่สามารถส่งต่อให้กับคนคนอื่นได้นะคะ
ครับ ความสุขอันดับแรกเลย
ค่ะ
คือการได้ส่งต่อความสุขไปยังคนอื่นๆ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ในแง่ของรายได้หรือคุณภาพชีวิตที่เกิดขึ้นกับตัวเองล่ะครับ
รายได้เหรอคะ ก็ตอนที่เป็น Paradise นี่ก็ขึ้นหลัก หกหมื่น แล้วใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
พอ พอมาเป็น Exclusive แน่นอนค่ะ เราทำมากย่อมได้มากนะคะ รายได้ก็เป็นเงาตามตัวค่ะ
ครับ
ก็สูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตอนที่ขึ้นทำเนียบ นักธุรกิจเงินล้านนะคะ เมื่อปี เมื่อเมื่อสามปีที่แล้วใช่ไหมคะตอนนั้นก็อยู่ในทำเนียบของ
อาครับ
สิบถึงสิบห้า ล้านค่ะอาจารย์
ๆอืม ครับ
นะคะถ้าถ้าบวกมาจนถึงตอนนี้นะคะดิฉันเชื่อว่าน่าจะอยู่ในเรทของ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านได้แล้วค่ะนะคะ
ครับ
โดยถัวเฉลี่ยต่อเดือนนี้เป็นหลักแสนขึ้นทุกเดือนค่ะ
ครับ
เป็นรายได้ที่ดีค่ะเป็นรายได้ที่ดีแล้วก็รายได้ที่ดีตรงนี้แหละก็อยากจะให้ทีมงานทุกๆคนที่อยู่ในในเครือข่ายในองค์กรของตัวอ้อยเองอะนะคะ
ครับ ครับ
อยากให้เขามีรายได้อย่างนี้อยากให้เขามีอิสรภาพแบบนี้อะค่ะอาจารย์
ครับ ก็ถือได้ว่าทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในระดับที่เรียกว่ามีความมั่นคงแล้ว
นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะ เพราะว่าลูกเรานี่เรียกว่าสบายวันนี้ในอนาคตเนี่ยเรามองเห็นเลยว่าธุรกิจนี้สามารถเป็นมรดกได้
ค่ะ สบายค่ะ ค่ะ
ธุรกิจนี้ลูกสามารถมา มาสานต่อได้ แล้วก็รายได้นี้เนี่ยการันตีได้เลยว่าจะยังไงก็ตามแต่เครือข่ายที่เราสร้างไว้ยังคง
ค่ะ
ยังคงทำให้เรามีความมั่นคงอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะนอกเหนือจากเงินน่ะนะคะอาจารย์ที่มีรายได้ทุกๆเดือนที่เข้ามานะคะมากมายตรงนี้นะคะสิ่งที่ได้อย่างหนึ่งนะคะก็คืออ่าในเรื่องของรถปัจจุบันก็มีถึงสองคันสามคันแล้วค่ะอาจารย์
ครับ
นะคะลืมไปมีสามแล้วค่ะอาจารย์นะคะค่ะตอนนี้ก็ยังมีเป้าหมายที่จะซื้อต่ออีกก็ได้บ้านที่ตกแต่งแล้วเราได้ในราคาที่ไม่สูงจนเกินไป
<laughs> ครับ
นะคะเป็นบ้านที่ถือว่าเป็นความใฝ่ฝันอีกชิ้นหนึ่งนะคะ
ครับ
นอกเหนือจากตรงนี้แล้วนะคะอาจารย์เราก็ยังได้ในเรื่องของอิสรภาพในเรื่องของการท่องเที่ยวค่ะ
ครับ
นะคะก็จะพาลูกไปเที่ยวต่างประเทศนะคะก็ล่าสุดก็ไปมาเลเซียสิงคโปร์มา
ครับ ครับ
พาลูกไปเล่นเครื่องเล่นค่ะ
ครับ
นะคะก็เป็นความความสุขอย่างหนึ่ง
ครับ
นะคะนอกเหนือจากที่เราสองคนได้ไปกับบริษัทแล้วนะคะ
ครับ
ตรงนี้นะคะทีนี้สิ่งหนึ่งความสุขเหนือเหนืออื่นใดก็คือทุกๆครั้งที่ได้เห็นทีมงานได้ไปเที่ยวด้วย
ครับ
นะคะแล้วก็ทุกๆครั้งที่เวลาทีมงานเขามารับค่าคอมมิชชั่นที่ศูนย์นะคะเราจะเห็นเขาทุกคนมีมีใบหน้าที่มีความสุขอะค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
นะคะเพราะว่าเขามีอิสรภาพตรงนี้
ครับ
นะเขามีเขาสามารถที่จะมีรายได้ไปส่งเสียลูกเขานะคะแล้วก็มีหนทางที่จะเขาเรียกว่ามาอีกระดับหนึ่งนะคะเขามาสู่ธุรกิจตรงนี้ทั้งๆที่ทีมงานหลายๆคนเขาไม่มีโอกาสเขาไม่มีโอกาสแต่วันนี้เราทำให้เขาประสบความสำเร็จและมีโอกาสตรงนี้ค่ะ
ครับ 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 ก็เหมือนกับเราได้ส่งต่อความสุขไปยังคนอื่นๆด้วยนะครับมาถึงวันนี้อยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับ
นะคะ ส่งต่อค่ะอาจารย์ ค่ะ
เพราะว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คงจะต้องเกิดขึ้นจากกำลังใจจากหลายๆส่วนเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ ก่อนที่จะขอบคุณคนอื่นนะคะจริงๆแล้วก็คือสิ่งแรกเลยนะคะต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวของตัวเองก่อนนะคะที่ทำให้เราเห็นการทำงานของท่าน
ครับ ครับ ครับ
นะคะที่มีความมุ่งมั่นขยันตั้งมั่นตรงนี้
ครับ
เป็นอะไรเป็นแรงบันดาลใจนะคะทำให้เราเนี่ยติดมาจนจนถึงทุกวันนี้นะคะ
ครับ
พอเราได้จากตรงนั้นแล้วนะคะสิ่งหนึ่งต้องขอบคุณสามีค่ะ
ครับ
แล้วก็ อันดับต่อไปก็คืออยากขอบคุณท่านประธานบริษัทนะคะคุณหมอต้อยที่ได้เปิดบริษัทดีๆนี้ให้คนไทยได้เข้ามามีธุรกิจเป็นของตัวเอง
ครับ ครับ
นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็อยากจะขอบคุณ upline นะคะ คุณอรุโนไทยสุขหลายนะคะ ที่ท่านคอยชี้แนะแนวทางนะคะ ท่านใจเย็นกับกับตัวอ้อยอ้อยมากเลยจริงๆเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองนะคะ
ครับ
ใจร้อนพอสมควรค่ะ
<laughs>
แต่ท่านจะคอยบอกนะคะ ใจเย็นนะคะ ทุกครั้งที่เราเจอปัญหาหรือเราหงุดหงิดหรืออะไรนะ ท่านจะยิ้มเสมอค่ะ
ครับ
นะ ส่วนอีกท่านหนึ่งก็คืออคุณชนะพลชูถนอม
ครับ
นะคะ ท่านก็จะเป็นแรงบันดาลใจนะคะ เป็นนักสู้คนหนึ่งนะคะที่ทำให้ทีมงานหลายๆคนนะคะ
ครับ
ที่เขาเรียนแบบแม้กระทั่งตัวดิฉันเองนะคะ
ครับ
แล้วท่านก็เป็นผู้นำของทีมด้วยนะคะ ที่จัดระบบอยู่ที่
ครับ
Fountain Tree Resort นะคะตรงนี้ซึ่งตัวอ้อยเองก็ได้ทำระบบกับท่านมานะคะ
ครับ
จากการทำระบบนี่แหละนะคะ ดิฉันก็มีทีมงานเข้าไปนะคะ เข้าไปเรียนรู้โดยที่เราไม่ต้องมานั่งบอกทีละคนนะคะอาจารย์ เอาเขาเข้าไปเรียนรู้ระบบตรงนี้ แล้วเขาก็สามารถกลับมาทำงานได้นะคะ ก็ต้องขอบคุณท่านนะคะ ที่ท่านทำระบบตรงนี้ขึ้นมา แล้วให้สมาชิกใต้ล่างหรือคนในเครือข่ายของท่านได้เข้าไปเรียนรู้นะคะ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมี sideline นะคะ หลายๆคนน้องๆที่ศูนย์นะคะ
ครับ
จะขาดเสียไม่ได้เลยนะคะ ถ้าตัวอ้อยประสบความสำเร็จยืนอยู่บนธุรกิจนี้ได้นะคะ
ครับ
คนเดียวสำเร็จไม่ได้ค่ะอาจารย์
ครับ
นะคะ ทีมงานค่ะ
ครับ
นะคะ ทีมงานทุกคนตั้งแต่ผู้บริหารระดับพาราไดซ์ทุกๆท่านที่อยู่ในสายงานนะคะแล้วก็ผู้บริหารระดับมือรองตั้งแต่ตั้งแต่
ครับ
Gold Star ขึ้นไปจนถึง Saturn นะคะแล้วนอกจากนั้นผู้บริโภคของเราค่ะ
ครับ
ที่ทุกคนนะคะน่ารักมากนะคะ ทุกคนน่ารักมากเป็นผู้บริโภคที่ดีที่สุดนะคะนี่คือทุกคนที่อยู่ในเครือข่าย
ครับ ก็ยังมีอีกหลายท่านนะครับที่ไม่สามารถที่จะเอ่ยนามได้หมดในวันนี้นะครับและผมเชื่อว่าวันนี้ทางคุณวิทูลและก็คุณนภพรหรือคุณอ้อยของเราเนี่ยเป็น
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Exclusive Paradise แล้วก็ขอเป็นกำลังใจอวยพรให้ก้าวสู่ตำแหน่งที่สูงที่สุดของบริษัทต่อไปในอนาคตนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมเชื่อว่าวันนี้ท่านผู้ชมก็คงได้เก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์และข้อคิดดีๆ รวมทั้งเทคนิคในการทำงานจากแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะครับ
ค่ะ
และขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราในช่วงนี้ด้วยครับ ผลิตภัณฑ์กิฟฟารีนกาโมรัสวันเดอร์ไลท์คอนซีลเลอร์คิทครับ ปกปิดริ้วรอยได้อย่างมั่นใจครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ทางรายการของเรานะครับ ก็มีของที่ระลึกที่จะมอบให้กับแขกรับเชิญด้วย นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ดีๆจากกิฟฟารีนนั่นเองนะครับ วันนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านคงจะมีความสุขกับการที่นั่งชมรายการของเรา ครั้งต่อไปแขกรับเชิญของเราจะเป็นใคร อย่าลืมติดตามชมกันให้ได้นะครับ กับ GIFF Inspire แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณ แต่ว่าวันนี้ผมและคุณอ้อยคงต้องลาทุกท่านไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ